น้องชายเอามาให้
น้องชายครับ
ลองก็มาให้แกลลอนหนึ่งไอ้ลิตรเดียวอ่ะแล้วลองจิต
น้ำหมักสูตรไหน
สูตร2สูตร1สูตร3เอามาหมดสุราษฎร์แล้วมานี่อ่ะแล้วเอาของแล้วมาที่นี่ให้
เอาอะไรมาให้บ้าง
ก็บอกสูตร1สูตร2สูตร3
ครับ แล้วเอาสารปรับปรุงดินมาด้วยไหม
มา
มา
ให้5กระสอบ
ให้5กระสอบ
เน้นทุเรียนก่อนตอนนี้เราไปโรยให้ทุเรียน
ครับ
เขาเน้นคือเอามาให้1แกลไอ้1ลิตรสูตร2น่ะ
อ๋อ
นอกนั้นมีครึ่งลิตร
ครึ่งลิตร
ใช่ก็ลองฉีด2ครั้งพอลองฉีดแล้วเฮ้ยมันเปลี่ยนไปเพราะว่าใบเนี่ยมันเรียบร้อยแล้วก็ฉีดแล้วดีจริงๆก็ทดลองแล้วมันได้ผลน่ะ
ครับ ทดแล้วในนี้ฉีดหรือยัง
ฉีดแล้วครับ
ฉีดอะไรเป็นอันดับแรก
ฉีดมะม่วงเบา
มะม่วงเบาเป็นยังไง
นี่เลยครับดูยอดดูดอกเลยการติด
โอ้โห สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจวดครับพี่น้องมื้อนี้มาจวดที่อำเภอวังน้ำเขียวครับ จังหวัดนครราชสีมามื้อนี้ เอา น้ำหมักมาให้ลุงจ่าครับ เพราะลุงจ่าเนี่ย ได้ใช้จากเฮียพิทยานะครับ ที่เอาน้ำหมักมาฝากนะครับ แล้วก็ ลุงจ่าได้มีโอกาสได้สั่งเพิ่ม เดี๋ยวผมจะเอาน้ำหมักมาให้ลุงจ่าเราไปดูกันว่าสิ่งที่ลุงจ่าใช้ที่สวนของลุงจ่านี่ อะไรบ้างแล้วได้ผลยังไงนะครับ เอามาเจอพอดี
เอา
ลุงจ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มานี่เอาน้ำหมักมาให้แล้วนะ
เอาเลยครับนี่ที่สั่งมา
น้ำหมักมาให้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์นิดนึง
ครับครับวันนี้ได้แสดงหน่อย
<laughs>
เอา
อึ๊บนี่เรียบร้อยแล้วน้ำหมักนะครับ เนี่ย
ครับ
ไหวไหม
ไหวครับไหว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 เดี๋ยววางไว้ต้นไม้นี้ก่อน
ตั้งก่อนนี่ครับโอ้นี่น้ำหมักน้ำหมัก ครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เพราะเดี๋ยวเราใช้ มาได้รับของเรียบร้อยแล้วครับ
มีทั้ง3สูตรเลย
ครับ
อันนี้สูตร2
ครับ
สูตร2หมากและผล นะครับ สูตร1ก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างนี่สูตร1
เร่งใบเร่งอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนสูตร3 จะเป็นในเรื่องของการดูแลเชื้อโรคจะอยู่ในนี้เหมือนกัน
ต้นพวก ครับลาดดินเนี่ยคุณพิยาบอกกันนะพอจะในหนอนในดินก็ขึ้นกลางคืนนะ
ครบ ครับ ครับนะครับผมอ้าว
เขาผลก็เคยใช้
ทักทายพี่น้องหน่อยทักทายพี่น้องหน่อย
สวัสดีครับพี่น้องการเกษตรทุกคน
ครับผม
ผมลุงจ่าครับสวนจากวังเขียว
ครับ ไม่ได้เคยเจอกัน เจอแต่ในโซเชียล
เพิ่งเจอครั้งแรก ไม่ได้สร้างภาพแล้วก็วันนี้ถ่ายกันสดๆจริงๆกันเลย
ครับผม
เห็นในโซเชียลตอนนี้มาเห็นเข้ามาถึงส่งของให้แล้ว
มาถึงสวน
ครับก็ได้เห็น
นะครับ
ผิดผลของเราคือที่เราฉีดก็มีมะม่วงนี่แหละครับ
เดี๋ยวก่อนมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน
เอา
เดี๋ยวจะพาไปดูว่า
เน้นเรื่องอะไรใบเหลียงหรืออะไร
นะ
มีหมด
ลูกยาด้านนี้ถามหน่อย
นี่ ครับ
ว่าอันนี้
เอา
รู้จักน้ำหมักหลักหมื่นได้ยังไง
รู้จักใน YouTube ครับ
ครับ
แล้วพอดีน้องเอาไปใช้ สวนเขาสวนทุเรียนอยู่สุราษฎร์
ครับ ครับ
พอดีน้องเขามาเยี่ยมเขามาเห็นของพวกนี้เขาบอกว่าต้องใช้น้ำหมักของอาจารย์พจน์
ครับ
ผมก็เลยลองติดต่อไป พอดี บ่าวยุทธที่นั่นมาส่งให้ผมจะได้คุยกันมาเห็นของจริง
มาส่งวันนี้
มาส่งวันนี้ล่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นก็คือ
พิทยาน้องชายเอามาให้ลองเขามาให้แกลลอนหนึ่งไอ้ลิตรเดียวอ่ะแล้วลองจิต
น้องชายครับ น้ำหมักสูตรไหน
สูตร2สูตร1สูตร3เอามาหมด
อย่างละ1 แกลลอน
แต่ ไม่ถึงแกลลอนนิดเดียวไอ้สูตร2เขาเน้นคือเอามาให้1แกลไอ้1ลิตรสูตร2น่ะ
อ๋อ
นอกนั้นมีครึ่งลิตร
ครึ่งลิตร
ใช่ก็ลองฉีด2ครั้ง
เดี๋ยวเพิ่งฉีดตอนเอามาให้นี่รู้สึกยังไง
ยังไม่เคยเห็นนะแต่เราดูใน YouTube แล้วเขาเน้นอาจารย์พจน์
อ๋อ ครับ
พอลองฉีดแล้ว เฮ้ยมันเปลี่ยนไปเลย
เฮียพิทยาบอกว่ายังไงเอามาให้ฉีดหน่อยเอามาให้ฉีดนะคิด
เขาบอกว่าของเขาอ่ะใบเนี่ยมันเรียบร้อยแล้วก็ฉีดแล้วดีจริงๆแล้วก็ไอ้เราก็ยังไม่เชื่อยังต้องพิสูจน์ต้องพิสูจน์
เดี๋ยวเชื่อไหมเชื่อไหมยังไม่เชื่อ ต้องพิสูจน์
พอดีแฟนเขาบอกว่า ต้องซื้อมาให้ดูก่อน
ต้องพิสูจน์ดูก่อน
เขาเลยต้องเอาจากสุราษฎร์มาส่งที่นี่ เอาไปซื้อ
อ๋อเฮียพิทยาเอาไปที่สุราษฎร์
สุราษฎร์แล้วมานี่แล้วเอาของแล้วมาที่นี่ให้
เอาอะไรมาให้บ้าง
ก็บอกจุด1จุด2จุด 3
ครับ แล้วเอาสารปรับปรุงดินมาด้วยไหม
มา
มา
ให้5กระสอบ
ให้5 กระสอบ
เน้นทุเรียนก่อนตอนนี้เราไปโรยให้ทุเรียน
ครับ
ตอนนี้ทุเรียนเราใส่ให้แล้ว
แล้วกล้าฉีดเหรอตอนนั้นน่ะเอามาให้แล้วกล้าฉีดเหรอ
เอาน้องครับเขาคงไม่โกหกกับเราเพื่ออะไรไม่ผลประโยชน์ทางไหน
เนาะ ครับ
ก็ทดลองแล้วมันได้ผลน่ะ
อืม ครับ ทดแล้วในนี้ฉีดหรือยัง
ฉีดแล้วครับ
ฉีดอะไรเป็นอันดับแรก
ฉีดมะม่วงเบา
มะม่วงเบาเป็นยังไงี
น่เลยครับดูยอดดูดอกเลยการติด
โอ้โห
ใต้โคนผลร่วงไม่มี เห็นไหมร่วงมีแต่เล็กน้อยอาจจะมีน้อยมาก
ตอนที่ยังไม่ฉีดปีที่แล้วนี่ติดแบบนี้ไหม
ไม่แบบนี้เลยครับไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ถ้ากลางคืนเราส่องไฟโอ้โหภูมิใจแล้วครับถ้าได้ของแบบนี้
โอ้
ดูช่อมันเลยครับ
โหดูดิติดแบบนี้เลย
ครับ
เอา บอกวิธีการฉีดหน่อยตอนที่ฉีดเนี่ย ลุงจ่ามันดอกขนาดไหนลุงจ่าถึงได้ฉีดดอกมะม่วงเนี่ยมัน
ดอกตูมๆนี่ครับ
แบบนี้เหรอ
นี่แหละครับมาถึงก็มีบานเล็กน้อยนะผมเพิ่งมาแล้วก็นี่2 อาทิตย์นะที่ผมฉีดมาเนี่ย
ผสมเท่าไหร่
ผสม140 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ผสม140ต่อ20 ลิตร
ครับ
ฉีดเวลาไหน
ฉีดตอนเย็น
ฉีดตอนเย็น
ใช่
เอาทำไมถึงฉีดตอนเย็น
เพราะแดดมันร้อนนะเราก็จะฉีดเพื่อตอนเย็นมันไม่ร้อนไง
โอ้
ถ้าฉีดตอนนั้นมันร้อนคนทำ
ครับ ฉีดประมาณนี้ก็ฉีด
ครับ
แล้วก็ดอกแบบนั้นก็ต้องฉีดก็ฉีดเหมือนกัน
ฉีดทั้งต้นเลยครับ
ทั้งต้นเลยตอนนี้มีกี่ต้นนี่
ไอมีอยู่20 ต้นนะครับ
20 ต้น
ครับ
ฉีดหมดเลย
ฉีดหมดทุกนั่นเลย เพราะไอ้แกลลอนหนึ่งเราฉีดได้หลายต้นนะ
แกลลอนนึงเนี่ยนะ
ไอ้ถังฉีดอ่ะ
ครับ
20 ลิตรนะครับ
ครับ
ฉีดได้หลายต้นเลยล่ะ
โอ้นี่พี่น้อง
แล้วมันก็จะแตกออกดอกใบอีกเยอะแยะเลยครับดู
อย่างนี้ก็ฉีดได้
ฉีดครับผมฉีดเลยฉีดทุกวันไอ้ทุกไอ้ครั้งที่ฉีดไม่ต้องไปนั่นเลยนี่ครับดู
โอ้โห
ดอกลูกมัน
ดูลูกแล้วมะม่วงเบา
ไม่มีร่องรอยเลยนี่เมื่อก่อนมันจะเป็นหนอนบ้างอะไรกัดบ้าง
อ๋อ
มันจะเป็นแผลนะครับแต่นี่ไม่มีเลย
ลุงจ่าฉีดกี่ครั้งนะนี่
ใบก็มัน 2 ครั้งครับ
2 ครั้ง
นี่นะจริงๆเรื่อง2 ครั้งเลย
2 ครั้งเลยพี่น้องดู
นี่
แล้วผลที่มันแตกต่างที่ลุงจ่าสัมผัสได้มันเป็นยังไง
เมื่อก่อนมันติดไม่มากขนาดนี้ที่พื้นจะมี
มีแต่ลูกเต็มเลย
ร่วงเต็มเลย แต่นี่ไม่มี
ตอนที่มันร่วงนี่ขณะนี้มันร่วงไหมหรือว่าเหรอ
ร่ วงตลอด เพราะมัน ก็ที่ว่าเชื่อขั้วเหนียวอะไรนะเมื่อก่อนมีผีเสื้อจะมีออกไอ้นี่เดี๋ยวนี้หายห่างเลยผีเสื้อ
อ๋อ ผีเสื้อมันจะมาวางไข่วางอะไรเหรอ
เวลาเราฉีดอ่ะผีเสื้อจะพุ่งออกเลยตอนแรก
ครับ
หลังจากนั้นฉีดครั้งที่สองผีเสื้อรู้สึกเบา
อืม
ผีเสื้อเยอะนะครับที่นี่
ครับ
ผีเสื้อมันมาทั้งผีเสื้อกลางคืนอะไรเนี่ยแต่นี่หาย
หาย
ใบมันเลย
แล้วอย่างนี้จะฉีดต่อไปไหม
ฉีดต่อไปครับที่ก็เพิ่งซื้อมาใหม่นี่ไงเอามาใหม่
ฉีดต่อไป <laughs> ที่ออกมาวันนี้
ที่บ่าวยุทธเอามาให้เนี่ยวันนี้ก็ยังฉีดไปหมดแล้วก็ต้องฉีดต่อไป
ครับ อืม ครับ
ไม่มีผีเสื้อเลยไม่
รู้สึกยังไงเอา
พอใจครับ ผลงานของเขาเนี่ยพอใจเลยดิ
พอใจถึงได้มีการสั่งรอบสอง
ดีมาก สั่งรอบสอง
รอบแรกคือ
และรอบสาม
น้องชายเอามาให้
น้องเอามาให้
รอบสองนี้สั่งเอง
ใช่เพราะถ้าไม่ดีน้องไม่คงมาจากสุราษฎร์มานี่นะครับ
นะ ครับ
ระยะทางเป็นพันโล
ใช่ครับ
นั่น
เดี๋ยวเราจะไปดูไปตามดูกันว่าเดี๋ยวให้ลุงจ่าพาไปดูว่าในสวนมีอะไรบ้างไปเดี๋ยวบ่าวยุทธ
ว่า เอาไป
พาไปไป
เดินเลยครับแต่หลังจากม่วงเบาแล้วก็ต่อไปก็ใบเหลียง
ตรงไหนบ้าง
หรือไง
โอ้โหนี่มันติดหมดแล้วลุงจ่าเนาะนี่เนาะ
ก็นี่ครับนี่ไง
นู่นน่ะเนี่ยลุงจ่าเนาะ
ดูดิครับนี่
โอ้โหนี่มันติดหมดเลยเนาะ นู่นน่ะ
แล้วไอ้ทุกยอดจะออกดอกหมดเลยนี่
ลุงจ่าอย่างนี้ก็ฉีดได้เลยใช่ไหมนี่
ฉีดเลยครับผมฉีดตั้งแต่นั่นแหละ ตั้งพอเริ่มจะบานนะผมก็ฉีด
อ๋อ ลุงจ่าแล้วใบมันเป็นยังไง
ใบมันจะมันครับมันจะไม่มี
มันจะมันเนาะ
ไอ้หนอนเหมือนก่อน เมื่อก่อนจะมีไอ้นั่นเยอะเลย
แต่ก่อนเราก็ไม่ได้ฉีดใช่ไหมเราปล่อยตามธรรมชาติเลย
ไม่ได้ฉีดครับปล่อยตามธรรมชาติ พอเราทำขึ้นมารู้สึกว่า ดูยอดครับแตก
เห็นมันแตกต่างเลยเนาะ
ดี เห็นผลชัดเลยแหละครับ
นู่นนะพี่น้องดอกเต็มเลยนะครับมะม่วงเบาเนื่องจากว่าลุงจ่าเป็นคนจังหวัดคนใต้นะครับคนสุราษฎร์นะครับ
คนใต้ คนสุราษฎร์ เอาของใต้มาปลูก
เอาของใต้มาปลูก
ครับ
ซึ่งเปลี่ยนสถานที่ให้กับต้นไม้เลยเปลี่ยนภูมิอากาศด้วย
ใช่ ย้ายที่ย้ายที่
ไปเดี๋ยวไปชมกันว่ามีอะไรบ้าง
นี่มี
เห็นบอกว่ากล้วยไม้ก็ฉีดด้วยเหรอ
ฉีดนี่ครับ
ไหนไหนไหน
นี่มันของป่าเขามัน
นี่
ช้างกะนี่ครับดู
อ๋อนี่นะ
ดมกลิ่นดูแต่กลิ่น
แต่ก่อนถ้าเกิดไม่ฉีดเขาจะออกดอกอะไรไหม
หอม มันเฉามันเหี่ยวไปแล้วครับ
เหรอครับ
นี่อยู่ป่า
ก็คือในถังมีน้ำหมักหลังจากที่เราฉีดพ่นเหลือเราก็ เจออะไรที่เป็นของเราเราก็ฉีดพ่นหมดเลย
ฉีดทุกอย่างที่เขาฝังหน้าครับตอนนี้
<laughs> ทุกอย่างเรียกว่าหน้า
<laughs> นี่ดูอีกต้นครับไม่ว่าต้นนั้น
โอ้โห
นี่ครับ
นี่ ครับ
แล้วก็ไม่มีไอ้ผลต่อผึ้งนะครับเดี๋ยวนี้ผึ้งเนี่ยเห็นพวกนี้มากันทั่วเลย ผมว่าพวกสัตว์พวกนี้ไม่มีผลต่อผึ้งนะ
อ๋อ ครับ
เพราะผึ้งมันมาอยู่เพราะผมเลี้ยงผึ้งด้วย
อ๋อเลี้ยงผึ้งด้วยเหรอครับ
ครับ มีเลี้ยงผึ้งด้วย คิดว่า
แล้วใบบอกว่าใบเนี่ยมันแต่ก่อนลุงจ่าบอกว่ามันมีโรคมีอะไรใช่ไหม
มีโรค
ครับ
นี่ก่อนเนี่ยเราจะฉีดมันเรื่อยเห็นถึง นี่เพิ่ง2 ครั้งนะครับ
ครับ แล้ว
เห็นไหมมันจะดีขึ้นมากเลยนะ
ถ้า มันจะดีขึ้นมากเลย
ครับ
นี่พื้นที่นี่ที่บ่าวยุทธอยู่เนี่ยมันเป็นที่สูงเนาะ
ที่สูงครับ
ที่สูง
ที่วังเขียวมันเป็นที่สูงทั้งนั้นแหละครับ
ครับ
น่ะดูช่อเชื่อเป็นมะม่วงเบาไม่ใช่ต้นเดียวนะครับ
โอ้โห นู่นน่ะ มีตั้งหลายต้นแล้วมี
และเป็นทุกยอดเลย
แถวที่สวนลุงจ่าเนี่ยมี ผลไม้หลายชนิดนะครับพี่น้องแล้วก็มีผักหลายชนิดซึ่ง
ครับ
ผักแต่ละชนิดนี่เป็นผักท้องถิ่นของทางภาคใต้แต่ที่นี่คืออยู่ที่วังน้ำเขียว
ครับ มาปลูกวังน้ำเขียวแล้วครับตอนนี้
ครับอันนี้ต้นอะไรครับนี่ ใบงามจัง
ต้น นี้ต้นเนียงครับลูกเนียง
ต้นเนียง ลูกเนียงมีลูกไหม
มีครับนี่
นี่ไปดู
มาดูเลยครับ
อ๋
นี่
อนี่นะ
เนียง
อ๋อนี่ลูกเนียงแบบนี้
ครับ เขากินกันมากทางใต้เป็น signature ของภาคใต้เขาละลูกเนียง
อ๋อ
หนึ่งสตอ เดี๋ยวเปิดคู่สตอเนียงคู่สตออยู่แล้ว
ลูกเนียงนี่เราฉีดไหม
ฉีด
ฉีด <laughs> ฉีดหมดเลยพ่นหมดเลย
พ่นเลยครับ กับบีมานั่นเงาะเดี๋ยวสักครู่ก็คงจะได้ผลในเงาะก็ฉีด เงาะนาสารเลยนะครับอันนี้ นี่มาเลยครับไป
ต้นลูกเนียง
มาดู ต้นลูกเนียงเสร็จแล้วก็ หนักม่วงเบานะม่วงเบาเยอะต่อไปใบเหลียงไหมครับ
ใบเหลียงใบเหลียง
เหลียงเราใช้สูตรหนึ่งฉีดเลยครับ
สูตรหนึ่งฉีดเลย
ครับ
ใส่เยอะไหมครับลุงจ่า
100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับ
เพราะว่าสูตรหนึ่งนี่เขาจะช่วยในเรื่องของ
ใบเร่งรากเร่งไรพวกนี้แหละครับ
เรื่องใบ แตกยอดนะครับเพราะว่า ใบเหลียงนี่ขายใบใช่ไหม
ครับขายใบ นี่
เพราะว่าบ่าวยุทธเคยไปภาคใต้นะพี่น้อง
ดูต้นใหญ่ๆที่ผมฉีดเลย
ไหนไหน
ได้เห็นว่ามันแตกเยอะ ได้ผล
คากล้วยพวกนี้ฉีดหมดเลย
ฉีด นี่ครับ มันเริ่มจะแตกขึ้นดีนี่
โอ้โหนี่ อ๋อนี่แตกอย่างนี้เลย
นี่ครับใบเหลียงครับ
ใบเหลียงเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยลุงจ่าเขาจะแตกยอดเนี่ยช่วงเวลาไหนแตกยอดดีที่สุด
ช่วง
หน้าฝน
มีนี่หน้าฝนนะครับ
ใช่ไหม
ตอนนี้มันเรียกว่าแล้งหน่อย
แรงหน่อยเขาจะออกไหม
ออกครับนี่ไงออกให้
อ๋อ
ได้หมดนะครับ
อันนี้นี่ลุงจ่า ความแตกต่างที่ลุงจ่าเห็นเนี่ยมันเป็นยังไงที่เรามาฉีดต้นใบเหลียงนี่
คือพอเราฉีดแล้วรู้สึกว่าแตกยอดออกเยอะเลยครับ
เหรอ
เนี่ยมันแตกหลายยอดเลยดิ
อ๋อนี่เขาแตกแบบนี้
ครับแตกเยอะเลย
อันนี้เราเอาไปทำอะไรกินครับบางทีพี่น้อง
ของกินสดครับกินสดหรือผัดกับไข่เนี่ยมันเขารู้จักกันดีนะครับ
กินสด อ๋อ
คนที่นี่เขารู้จักกันนะครับ
นี่นะ
เป็นสากลนะครับไม่ใช่แบบเฉพาะของผม
แล้วถ้าเกิด ใบเหลียง
ใบเหลียงผักเหลียง
แล้วเวลาจะกินเนี่ยเอาช่วงใบประมาณไหนครับ
เด็ด ใบพอสี ไอ้เข้มหน่อยสีเป็น
เข้มอันนี้คือยังใช่ไหม
เขียวๆยังครับนู่นต้นนั้นนะครับเพราะ
ยังนะ
เก็บไปทุกวันนะครับ นี่มาดูต้นนี้
ไปดูพี่น้อง
ใบมันจะใหญ่ขึ้น
พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่
เขา
ภูเขานะพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ๋อประมาณไหนอ๋อนี่นะ
นี่สีขนาดนี้นี่ครับ
อ๋อ
นี่ออกสีมันจะไม่อ่อนเกินไป
นี่ signature ของสวนเลย
ครับ
นะครับ
นี่มันจะออกทั่วเลยครับ
โอ้อันนี้ก็ลุงจ๋าก็ฉีดพ่นหมดเลย
นี่มี ฉีดหมด นี่ครับดูมันตัดแตกเป็นต้นใหม่
อ๋อ
แล้วต้องตัดแต่งเพราะนี่ แค่2 อาทิตย์นะครับเพิ่งฉีดใหม่
เพิ่งฉีดใหม่
ฉีด2 ครั้งเอง
ฉีด2 ครั้งเอง
เนี่ย2 ครั้งครับ
สูตรหนึ่งหมดเลย
สูตรหนึ่งครับพวกนี้พวกใบใช้สูตรหนึ่งตาม
ครับ
ที่ดูในนั้นมานะครับก็แนะนำมาก็สูตรหนึ่งฉีดก่อน
ตอนฉีดเนี่ยมีการป้องกันตัวเองไหม
ไม่ได้ใส่หน้ากากใส่อะไรเลยครับปล่อยเลยเพราะเป็น น้ำหมักนี่ครับมันไม่ได้อันตรายไม่ใช่สารเคมี
น้ำหมักจุลินทรีย์ ครับไปดูต่อ ไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้คือผักเหลียงนี่ออกทุกวันไหมครับลุงจ่า
ก็
ออกสู่ตลาดทุกวันไหม
ถูกตลาดอาทิตย์ละ2 วันครับ
อาทิตย์ละ2 วัน
นี่ใช่ทั้งนั้น
แล้วพี่น้องให้การตอบรับดีไหม
ดีครับผมก็สั่งเยอะแยะแหละ เป็นที่ต้องการมากครับผักเหลียง
เป็นที่ต้องการมาก
กล้วยเล็บมืออะไรผมปลูกหมดนั่นแหละ
แล้วที่ว่า ได้สารปรับปรุงดินมา5 กระสอบนี่เอาไปใส่อะไรบ้างครับนี่
ทุเรียนใส่ทุเรียนเน้นทุเรียนก่อนเดี๋ยวก็สั่งเพิ่มเติม
ทุเรียน
เนี่ยดูใบทุเรียนเลยครับนี่ ทุเรียน3 ปี
อ๋อนี่พี่น้องนี่ร่องรอย
นี่นะครับดูใบ
ครับ
ใบมันจะมันขึ้น
นี่ดูเขาถอดใบ ลุงจ๋าดู
ครับ
ใบนี้มันเงาเลยเนาะ
ครับ
ดูด้านดูพี่น้องดูเดี๋ยวเปิดท้องให้ดู นี่ อันนี้ฉีดกี่ครั้งครับนี่
สองครั้งครับสองครั้ง
สองครั้งแล้วทางดินบำรุงเขาไหม
นี่ไงเขาเพิ่งใส่ครับ
ตอน
แต่ระบบน้ำผมยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยน้ำ
อันนี้เพิ่งมาใส่ใช่ไหมครับนี่
ใช่เพิ่งใส่
เพิ่งใส่สารปรับปรุงดินนะครับ
สารปรับปรุงนี้
แต่ตอนที่ยังไม่ใส่สารปรับปรุงดินนะลุงจ่า ดูแลเขาในเรื่องทางดินยังไง
ไม่ได้ดูไม่ได้ใส่เลยนะครับ
ปล่อยตามธรรมชาติเลย
ครับ ปล่อยมัน
ปล่อย
นานๆก็ให้ปุ๋ยมันบ้างอะไรแบบนั้น
อ๋อ
สูตรเสมอส่วนมากที่ใส่กันนะ
ครับ
แต่ไม่ค่อยได้ ให้ความสนใจมาก <laughs> ไม่มีเวลาให้มันแต่หลังจากฉีดแล้วรู้สึก
รู้สึกยังไงลุงจ่า
ใบมัน
มันเป็นยังไง
ดีมากเลยละครับ เดี๋ยวดูทางนู้นจะสวยกว่านี้อีก
ไปดูต่อ
มีเยอะเลยนี่
เห็นลุงจ่าบอกว่าเลี้ยงผึ้งด้วยเหรอครับ
ครับนี่ไง
ไหนไหนยังไง
นี่
ไหน
ลังนี่มาทางนี้
ไปดู เพราะว่าโดยปกติถ้าเกิดใช้ สวนที่ใช้เคมีนี่ผึ้งจะไม่อยู่นะลุงจ่าเนาะ
ผึ้งจะหาย
ผึ้งจะหายแต่นี่เขาอยู่ร่วมกันได้
แต่ อยู่ก็ผึ้งตอมเมื่อกี้ที่ให้ดู
นี่ลูกยอก็มี
ทุกอย่างผม
โอ้พี่น้องต้นสตอที่อยู่ด้านบน
นี่ใบแมงดาใบตำนมังน้ำสูงกัน
โอ้มี
นี่ครับ
ทุกอย่างเลย ไหนครับผึ้งอ๋อนี่อยู่นี่
เนี่ยมาอยู่ในนี้ มันหนาวไม่ออกแต่มันตัวมันมี
เขาจะออกช่วงไหนครับลุงจ่า
ช่วงเช้าๆเลยนี่ตอนเที่ยงก็หยุด
เช้า อ๋อนี่ลุงจ่าเอาใส่อะไรไว้นี่อันเนี้ย
ไอ้น้ำมันครับกันไอ้มดขึ้นไปกัดรังมันกัดตัวอ่อน
เอากันหมด ครับ
ป้องกันนี่ก็ผึ้งเขาเลี้ยงแบบนี้แล้วครับเอาน้ำมันเครื่องเก่าใส่เพื่อป้องกันไม่ให้มดขึ้นไป
ไม่มดมันขึ้นขอ
ก็ไปกัดรังมัน
อาหารก็คือเราให้เขาไหม
ไม่ได้ให้อะไรมันหากินตามธรรมชาตินะครับ
เอาปล่อยตามธรรมชาติเลย
ครับไปหาดอกไม้อะไรมา
แล้วประมาณกี่เดือนเนี่ยเขาจึงจะสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
นี่ช่ว งเมษานี่ครับน้ำผึ้งเดือน 5ที่ว่า
เอามีที่เปิดประตูด้วย
เปิดได้เลยครับ
อันนี้เขาต่อยไหมลุงจ่าเขา
ไม่ต่อยหรอกครับ
ไม่ต่อยเหรอผึ้งเลี้ยง
ผึ้งมันก็ไม่ดุขนาดนั้น
เปิดได้ไหม ให้พี่น้องชมด้วยกันนะครับ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่น้องนี่เห็นไหมครับ นี่
รังยังไม่ใหญ่
รังยังไม่ใหญ่นะครับ
ชัดไหมครับ
โอเคครับเราจะไม่กวนเขา
อย่าไปกวนเขา
แต่คือ
ให้ดูว่า
ลุง จ่าสามารถสร้างความสมดุลสมบูรณ์ให้เขาอยู่ด้วยกันได้
ครับครับอยู่
อ๋อ
สบายเขาไม่เคยนั่นนะครับ
นี่เลี้ยงผึ้งนะครับเผื่อพี่น้องสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเราสามารถสอบถามลุงจ่าได้นะครับในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งดูแลผึ้ง
นะผึ้งมีเยอะแยะเลยครับเป็น
โอ้นุ่นตั้งหลายรัง
หลายสิบลังครับนู่นเลี้ยงยันไปนู่นครับ
โอ้โห
นี่
เขาไม่ไปไหนใช่ไหมเขาจะอยู่กับเราอย่างนี้
ไม่ไปไหนนะครับอยู่ในนี้แหละครับ นั่นมันตอนนี้มันอากาศมันไม่ค่อยนั่นมันก็เลยไม่ออก
ครับ
นี่มาผม
ตอนนี้เราเดินมาในร่มนี่เป็นที่ร่ม ร่มของมะม่วงนะลุงจ๋าเนาะ
มะม่วงแล้วก็ไอ้ลำไย
ลำไยก็มี
ครับ
อันนี้ต้นอะไรครับนี่
มะเหมียวครับ
มะเหมียว อันนี้ได้ฉีดไหม
ฉีด
เอ้า
นี่แหละครับฉีด
โอ้
เพราะ
นี่
วิทยาเขาบอกว่ามันไอเนื้อหนามาก ถ้าหลังจะฉีดติดดี
ติดดีโอ้นี่เริ่มติดดอกแล้ว
ก็เลย
เริ่มติดดอกแล้วพี่น้องนี่เต็มเลย
ก็เราเลยลองจะฉีดเพื่อดูผลมัน
อันนี้
ทดลองครับเป็นการทดลอง
เขาเรากินยังไงเขาเนี่ยลุงจ๋า
มะเหมียวก็เหมือนพวกไอ้ชมพู่ไงครับแต่มะเหมียวมันลูกมันจะใหญ่เนื้อหนา
อ๋อ ครับ แล้วกี่เดือนเขาจึงจะเรา
อีกแต่นั่นประมาณ2
จึงจะได้ผลเขา
เดือนนะครับ
2 เดือนเนาะจึงจะได้
หลังจากนี้
รสชาติเขาจะเป็นยังไง
ออกเปรี้ยวๆครับ
เปรี้ยวๆนะครับเขาเป็นผลไม้ทางโซนไหนลุงจ๋า
ฮะ โซนภาคกลางเลยแหละครับ
โซนภาคกลาง
มะเหมียว
ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า นี่ครับพื้นที่ที่ลุงจ่าเดินมาฉีดพ่นน้ำหมักนะ
นั่นฉีดให้หมดแต่พวกนี้ต้องฉีดนี่มันดูทุเรียนระวังที่ไม่ลาบ
นี่เดินลงอย่างนี้เลยนะครับ
นี่ฮะใบ
อันนี้ใบอะไร
เนี่ย ใบเหลียงนะ
ใบเหลียงเหมือนกัน
ใบเหลียงมันจะเยอะ
โดยปกติแล้วเนี่ยใบเหลียงนี่ต้นเหลียงนี่เขาชอบพื้นที่หรืออากาศประมาณไหนครับลุงจ๋า
ชอบอากาศไอ้นี่มีฝนนะครับ
ครับ
แต่แถวนี้มันไม่ฝนแปดแดดสี่แบบภาคใต้มันแน่นอนอยู่แล้วแต่นี่น้ำเราไม่ได้ให้เราฉีดไอ้นี่ไป
อ๋อ ฉีดน้ำหมักอย่างเดียว
น้ำหมักอย่างเดียว
อันนี้2 รอบแล้วเนาะที่ฉีดนี่เนาะ
2 รอบครับ
น้ำหมักหมดพอดี
น้ำมันหมดพอดีบายุทธเอามาส่งพอดีเลยได้ฉีดต่อ
<laughs> อันนี้เป็นกระท้อนเนี่ยพี่น้องนี่
นี่ กระท้อนก็มี
ลุงจ่าพี่น้องถามว่าพื้นที่เยอะขนาดนี้เนี่ยแล้วก็ต้นไม้ก็ต้นไม้ใหญ่สูงเนี่ยจะฉีดพ่นเนี่ยฉีดยังไงอ่ะ
ผมที่ฉีดเน้นทุเรียนก่อนนะครับตอนนี้ทุเรียนผม
ใช้เครื่องอะไรฉีด
ใช้เครื่องสเปรย์นะครับมีเครื่องนะสะพายอ่ะ
อ๋อเครื่อง
นี่ครับดูทุเรียนผมนี่ที่ผมเพิ่งฉีด2 ครั้งเอง
โอ้เนี่ยนะ
ครับเนี่ยดูยอดมันสิ
นุ่นพี่น้องยอดกำลังเนี่ยกำลังจะเดิน
นี่
เขาอั้นไว้เขากำลังจะ
จะออกดอกแล้วล่ะครับหน้านี้มันจะออกดอกแล้วถ้าน้ำดีคงดีกว่านี้เยอะแต่นี่ผมน้ำยังไม่ค่อยเท่าไหร่เริ่ม
ครับ
แตกดอกแล้วครับเริ่มจะออกดอกแล้ว
อันนี้พันธุ์อะไรครับลุงจ่า
หมอนทองทั้งนั้นแหละครับทุเรียน
หมอนทอง นี่ไงนี่ไงตาดอกใช่ไหมใช่ตาดอกไหมใช่ไหม
อันนี้น่าใช่ครับเริ่มจะออกแล้วล่ะทุเรียนนี่
ครับ
หน้านี้แหละครับนี่ไงไอสารปรับปรุงดิน
อ๋อนี่โรยตรงนี้เลย
ครับ
นี่พี่น้องดูพื้นที่ของลุงจ่านะครับไม่ใช่ว่าอันนี้เป็นอุปสรรคต่อการที่จะนำสารปรับปรุงดินมาใช้นะครับแต่ว่าไม่ใช่อุปสรรคของจุลินทรีย์นะครับเขาอยู่ตรงไหน่ก็ได้
ก็ใช้ได้ นี ครับมาเห็นเด่นชัดเลยนี่ดอก
นี่ไงนี่ไง
นี่เริ่มออกนี่ฝั่งนี้เห็นชัด
โอ้นี่ยาวเลยนี่ออกมาเลย
นั่น นั่น ออกเต็มเลยนั่น
อ๋อนี่ครับ
นี่แหละครับนี่ผมใช้สูตร2ขีด
นู่นน่ะลุงจ่าไม่ใช่น้อยนะตาดอกนู่นน่ะออกมาหมดเลย
นั่นแหละ เต็มเลยล่ะครับ
นู่นน่ะพี่น้อง
นั่น
ปีที่แล้วออกไหมต้นนี้
ออกครับ
อ๋อ
แต่ปีนี้รู้สึกว่าเยอะมาก
เยอะมาก หรือว่าเขามาเร็วกว่าปกติไหม
ใบ ก็ขนาดเนี่ยรู้สึกเร็วกว่าบางบ้านยังไม่ออกเลยครับ
ครับ
พอคุยกับพวกชาวสวนด้วยกันเขาบอกว่าของเขายัง
ยังไม่ออก
แต่ของผมบอกเฮ้ยบ้านออกแล้วนี่
ของเราออกแล้ว
ใช่
เดี๋ยวจะมาดูฝั่งนี้พี่น้องเห็นไหม ต้นก็ไม่ใหญ่นะครับ
ไม่ใหญ่เป็นหลายปีแล้วครับนี่เป็น
นี่
รู้สึกปีที่3ที่4แล้วนี่เมื่อวาน
นั่นแหละที่มองเห็น
เกือบ10ปี นี่ถ้าชัดเจนดอกชัดเจนนี่ครับ
ตาดอกกำลังออก นี่ครับ
เริ่ม ชัดเจนเลยดอก ต้นนี้ก็เป็น
แล้วก็นี่ครับโรยสารปรับปรุงดินตามชายพุ่มนี่ครับแล้วเป็นพื้นที่ลาดชันอย่างเงี้ยดูลุงจ่ากำลังเดินขึ้นไปแบบนี้ครับ นี่ ตอนนี้คือระบบน้ำลุงจ่ายัง
ไม่ดี
ไม่ดี
แต่ว่าได้ผลก็น่าพอใจแล้วเพราะใบทุเรียน ติดผลใบทุเรียนนี่
ดูดิ อ๋อ
มันไม่ อ่อนไปเลยเมื่อก่อนมันพอบ่ายๆมันจะนั่นแล้ว
ครับ
จะเหี่ยวลง แต่นี่มันตั้งอยู่ดี
ครับผม
เดี๋ยวสักพักก็ดูสตอสเตอร์ผมทั้งนั้นน่ะ
นู่นน่ะสตอ
ไม่ต้องกลัวอดมันแล้วครับถ้าเกษตรขยันทุกอย่าง
เนาะ
ครับ
มีทุกอย่างเลยนี่ส้มโอก็มีนู่นส้มโอ
นี่ พันธุ์ทับทิมสยามครับนี่
มันกำลังห่อไว้อยู่
ไม่ห่อกระลอกครับ
นี่พี่น้องดูต้นนี้ ดูต้นนี้
นั่นแหละ เมื่อก่อนไม่เคยสมบูรณ์แบบนี้เลย
นี่ครับใช้สารปรับปรุงดินแต่ว่าอันนี้ใช้นานหรือยังลุงจ่า
ก็ที่พิทยาเอามานะครับ
ประมาณกี่ได้ถึงเดือนหรือยัง
ไม่ถึง
เหรอ
อาทิตย์ก็เดิน พิทยาก็เอามาจากไอ้นู่นน่ะ
อันนี้ฉีดพ่นน้ำหมักด้วย
ฉีดให้ครับ
นี่พี่น้องให้ดู
ครั้งที่สอง
ครับ
แต่พอดีหมดวันนี้เขามาส่งจะฉีดต่อนี่
อันนี้ก็จะเป็น
ทับทิมสยามนี่ส้มโอ
ฉีดเหมือนกัน
ฉีดครับ
ฉีดหมดพี่น้อง
ต้องฉีดให้มันเพราะได้ผลแล้วนี่ไง นี่ไงถุงปรับปรุงดินยังเป็นหลักฐานอยู่นี่
<laughs> ถุงก็ยังอยู่นี่
ครับ
ถุงสารปรับปรุงดินนะครับ
เราฉีดทุกอย่าง
ไปทางไหนต่อ
ทีนี้ก็ขึ้นขบวนแหละครับ
ขึ้นข้างบน